การพ้นจากสถานะประเทศพัฒนาน้อยที่สุด แอล ดี ซี คือโอกาสครั้งใหญ่ของสปป.ลาว แต่ก็เป็นบทสอบความแข็งแกร่งการลงทุนในคนโครงสร้างพื้นฐานและการกระจายความเสี่ยงครับ หลังจากการใช้เวลากว่า ห้าสิบ ปีในกลุ่มประเทศพัฒนาน้อยที่สุดหรือ แอล ดี ซี ลาวกำลังเดินหน้าสู่กระบวนการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของเศรษฐกิจตน หากการประเมินในปี สองพันยี่สิบหก ผ่านไปด้วยดีสปป.ลาวจะกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่สามารถไต่ระดับขึ้นจากกลุ่มประเทศที่ยากจนที่สุดของโลกได้สำเร็จ แต่เส้นทางหลังจากนั้นครับจะไม่ราบรื่นเสมอไปฮะ การพ้นจากสถานะประเทศพัฒนาน้อยที่สุดจะนำไปซึ่งความท้าทายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย รวมถึงการสูญเสียสิทธิประโยชน์ทางการค้าบางประการ การเข้าถึงเงินช่วยเหลือ และเงินกู้แบบผ่อนปรนที่ลดลง และการลดลงของความช่วยเหลือเพื่อพัฒนาอย่างเป็นทางการของ โอ ดี เอ และการสนับสนุนทางการเงินสำหรับการมีส่วนร่วมในเวทีระดับประเทศ มีการคาดการณ์ครับว่าสปป.ลาวจะต้องเผชิญกับภาวะทางการเงินที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากอัตราเพดานการมีส่วนร่วมในองค์กรสหประชาชาติ องค์กรระหว่างประเทศอื่นๆ จะเพิ่มขึ้นหลังจากการพ้นสถานะประเทศพัฒนาน้อยที่สุด ภาระหนี้สาธารณะ โครงการเพื่อโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ทำให้หนี้ต่างประเทศของลาวพุ่งสูงเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี บางปี หากเศรษฐกิจไม่โตเร็วพอ หนี้อาจจะกลายเป็นวิกฤตครับขณะที่การพึ่งพาการลงทุนจากจีน ซึ่งเป็นการพึ่งพาทุนจากประเทศเดียวมากเกินไป ทำให้ลาวมีความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงนโยบายของจีน ข้อมูลณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สปป.ลาวมีหนี้สาธารณะและหนี้รัฐบาลค้ำประกันรวมทั้งสิ้น หนึ่งจุดสามแปด หมื่นล้านดอลลาร์ ซึ่งลดลงเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากก่อนหน้านี้ และคิดเป็น หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นครับ แสดงให้เห็นว่าหนี้ต่างประเทศของสปป.ลาวกว่าครึ่งหนึ่ง ซึ่งมีมูลค่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นหนี้ของรัฐบาลจีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลลาวตั้งเป้าหมายในการลดอัตราหนี้สาธารณะของ จี ดี พี ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือให้ได้ลดลงเหลือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผ่านความพยายามเพิ่มรายได้ ลดการกู้ยืม และการใช้จ่าย ซึ่งรัฐบาลคาดว่าภาระผูกพันจะยังคงอยู่ในระดับสูงในช่วง ห้า ปีข้างหน้า โดยประมาณการครับว่าระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ยอดหนี้ที่ต้องชำระในสกุลเงินต่างประเทศรายปีจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่การพัฒนาที่ยังไม่ทั่วถึง หากการเติบโตกระจุกตัวในบางเมืองใหญ่เท่านั้น อาจนำไปสู่ปัญหาความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มมากขึ้น ด้านการพัฒนาการส่งออกสินค้าพลังงานแม้พลังงานจะเป็นสินค้าหลักของลาว แต่ราคาพลังงานโลกผันผวนสูง และอาจไม่ยั่งยืนในระยะยาวครับ เพื่อตอบสนองความต้องการที่ท้าทายที่คาดการไว้ รัฐบาลสปป.ลาวและประชาชนก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างความพึ่งพาตนเองในปีต่อไป ลำดับความสำคัญได้แก่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ การลงทุนในทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่า และการเพิ่มขีดความสามารถและประสิทธิภาพการผลิตภายในประเทศ เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของลาว ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับนานาชาติ อย่างไรก็ตามครับ ตำแหน่งยุทธศาสตร์และโครงสร้างพื้นฐานกำลังมาแรงครับ แม้จะมีความเสี่ยงหลายด้าน แต่ลาวก็มีจุดแข็งที่น่าสนใจ ศูนย์กลางโลจิสติกส์ในอาเซียน โครงการรถไฟฟ้าลาวจีน และการเชื่อมโยงเส้นทางพาณิชย์ใหม่ๆ ทำให้ลาวสามารถใช้จุดยุทธศาสตร์กลางภูมิภาค เชื่อมไทย จีน เวียดนาม และก็กัมพูชา การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน นอกจากรถไฟ ยังมีโครงการพลังงานน้ำ และนิคมอุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่กำลังพัฒนา ขณะเดียวกันครับ ก็มีความร่วมมือกับจีน ในโครงการ Belt and Road Initiative ทำให้ลาวได้รับเม็ดเงินลงทุนจำนวนมากในระดับโครงสร้างพื้นฐาน หากบริหารงานอย่างเหมาะสม แต้มต่อนี้ครับ สามารถผลักดันเศรษฐกิจลาวให้ขยายตัวในระดับสูงได้อย่างต่อเนื่อง ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ฐานเศรษฐกิจ
อีกตัวหนึ่งครับจะเป็นตัวขาจับไม้เซลฟี่นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะแบบพกพาได้ด้วยนะครับนะสามารถที่จับใส่มือถือแล้วก็มีไฟตรงนี้สามารถชาร์จแบตได้ในตัว แล้วก็มีตัวสวิตช์ Wi-Fi เป็นสวิตช์ wireless ที่สามารถกดปิดเปิดได้นะครับ ขาตั้งตรงนี้สามารถที่จะตั้งขาตั้งได้นะครับ มีขาตั้งแล้วก็มีไฟ มีไฟก็คือกดค้างไว้เห็นไหมฮะเป็นไฟนวล เห็นไหมฮะเป็นไฟนวลอันนี้เป็นไฟขาวระดับหนึ่งไฟขาวระดับสองไฟขาวแล้วก็เป็นสีเหลืองเห็นไหมฮะสีเหลืองนวลคือมันอรรถประโยชน์มากคุณจะสามารถที่จะเซลฟี่ในที่แม้จะแสงน้อยก็ได้ยืดสูงได้เท่าไหร่ครับลองดูปื๊ดนี่สูงมากเห็นไหม นี่สูงมาก นะหรือจะเป็นไม้นะ อย่างนี้ก็ได้นะครับสามารถจับได้นะเนี่ยสามารถหมุนรอบได้เป็นแนวตั้งก็ได้เป็นแนวนอนก็ได้เห็นไหม